กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางอจลา ณ ระนอง รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่งและในฐานะประธานอนุกรรมาธิการกิจการสตรีและผู้มีความหลากหลายทางเพศขอนำเสนอรายงานผลการพิจารณา ศึกษาดังนี้ ประเทศไทยได้พัฒนานโยบายมาตรการทางกฎหมาย และกระบวนการเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ทั้งทางด้านสุขภาพสังคม กระบวนการยุติธรรมและเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่อง แต่ผู้มีความหลากหลายทางเพศยังเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคหลายด้านทั้งในเรื่องสิทธิทางกฎหมายการสาธารณสุขการศึกษาและการยอมรับทางสังคม และโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเป็นความท้าทายต่อการสร้างความเท่าเทียมและเคารพความหลากหลายทางเพศอย่างแท้จริงในสังคม คณะกรรมาธิการได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าวจึงได้พิจารณาศึกษาเรื่อง การคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศ โดยการพิจารณาศึกษามีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาอุปสรรคและมาตรการทางด้านการกฎหมาย นโยบายและกลไกการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิการของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ภายหลังการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายและกฎหมายเพื่อการพัฒนาและส่งเสริมสิทธิอย่างยั่งยืน จึงได้พิจารณาศึกษาข้อมูลจากเอกสารวิชาการ รายงานการวิจัยข้อเท็จจริงของกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้องรวมถึงการจัดการประชุมและเสวนาเพื่อรวบรวมความคิดเห็นจากบุคคลและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและลงพื้นที่ติดตามสภาพปัญหาและสถานการณ์สำหรับรายละเอียดในส่วนต่อไปขอเชิญท่านเจรนัยตั้งกิรติ นำเสนอต่อไปค่ะ กราบขอบคุณค่ะ